จะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งค้นคว้าตื่นเถิดชาวไทย บ้านเมือง ยามเฟื่องฟุ้งรุ่งเรืองก็อย่าลืมขวนขวายเลอตัวศึกมา เราจะพากันตายจำไว้เถิดสหายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งขวนขวายตื่นเถิดชาวไทย ชาติไทย เราไม่น้อมยอมใครจะสู้จนชีพสลายหวังพดุงและทองเราพี่น้องหญิงชายอย่าให้ชาติสูญหายตื่นเถิดชาวไทย
แทงลึกลงหมุดสุดแผ่นดิน ปักถิ่นเป็นของปวงชนสยามคณราชปลุกวีรกรรม 24 มิถุนากระทำการหมุดเหล็กตอก2475ตรึงปักนักขราเป็นหลักฐานเบิกทางตีนตัดถนนต้นตำนาน ปณิธานประชาธิปไตย
ทุกชุมชนมีแต่เครือข่ายอำมา ทุนคว้าจัดเสริมด้วยสายไร้เดียงสา แต่งวิเคราะห์สังคมจมมายา ว่าชนชั้นศักดินาไม่ดำรง คือฝูงทาสคนจงรักกับนายทาส มวลรัฐชาติชูโมหะจริตลง ชีวทัศน์กระบวนทัศน์ไม่ซื่อตรง ทั้งประเทศกลายเป็นผงรอฝ่าตีน
ราษฎรปักหมุดไม้มากี่ปี การกดขี่ไม่เห็นจะจบสิ้น ยังยากจนทนทุกข์คลุกโคลนดิน ต้องพออยู่พอกินนั้นเพื่อใคร
มาเถิดมาพี่น้องพ้องคนทุกข์ ไม่ร บรุกคงไม่อาจเห็นฟ้าใหม่ ร่วมกันสู้สู่อุตสาแสงอุทัย ทวงประชาธิปไตยของปวงชน มาเถิดมาพี่น้องพ้องคนทุกข์ ไม่รบรุกคงไม่อาจเห็นฟ้าใหม่ ร่วมกันสู้สู่อุตสาแสงอุทัย ปักหมุดใหม่อีกอันให้ถาวร
หมุดเหล็กตอก2475ตรึงปักนักขราเป็นหลักฐานเบิกทางตีนตัดถนนต้นตำนาน ปณิธานประชาธิปไตย
ทุกชุมชนมีแต่เครือข่ายอำมา ทุนคว้าจัดเสริมด้วยสายไร้เดียงสา แต่งวิเคราะห์สังคมจมมายา ว่าชนชั้นศักดินาไม่ดำรง คือฝูงทาสคนจงรักกับนายทาส มวลรัชชาติชูโมหะจริตลง ชีวทัศน์กระบวนทัศน์ไม่ซื่อตรง ทั้งประเทศกลายเป็นผงรอฝ่าตีน
ราษฎรปักหมุดไม้มากี่ปี การกดขี่ไม่เห็นจะจบสิ้น ยังยากจนทนทุกข์คลุกโคลนดิน ต้องพออยู่พอกินนั้นเพื่อใคร
มาเถิดมาพี่น้องพ้องคนทุกข์ ไม่รบรุกคงไม่อาจเห็นฟ้าใหม่ ร่วมกันสู้สู่อุตสาแสงอุทัย ทวงประชาธิปไตยของปวงชน มาเถิดมาพี่น้องพ้องคนทุกข์ ไม่รบรุกคงไม่อาจเห็นฟ้าใหม่ ร่วมกันสู้สู่อุตสาแสงอุทัย ปักหมุดใหม่อีกอันให้ถาวร ร่วมกันสู้สู่อุตสาแสงอุทัย ปักหมุดใหม่อีกอันให้ถาวร
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้รายการตื่นเถิดชาวไทยก็ตรงกับวันพุธที่ 30 กรกฎาคม 2557 ท่านผู้ฟังครับเพลงที่ท่านฟังจบไปเมื่อสักครู่นี้ คือเพลงย่ำรุ่ง ย่ำรุ่งมิถุนายน ซึ่งเป็นการจากบทกวีแล้วแปลงมาเป็นบทเพลงของคุณไม้หนึ่งกอกุลที ก็เดี๋ยวหลังรายการนะครับเราจะรีรันให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง เนื้อหา ในบทกวีซึ่งมาแปลงเป็นเนื้อเพลง <coughs> ทำเป็นเพลงนี้ก็ ถือว่าเป็นเนื้อหาที่มีสาระ นะครับ ได้ตรงกับสถานการณ์ของการต่อสู้ในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องการปลุก ให้พวกเราได้รำลึกถึงการต่อสู้ของฝ่ายประชาธิปไตยที่เรา สามารถเปลี่ยนแปลงการปกครองมาได้แล้วเมื่อ 2475 แต่ก็ถูกพวกศักดินามันแย่งชิงเอากลับคืนไปนะครับคุณไม้หนึ่งก็ร้อยบทกวีนี้มาเพื่อให้พวกเราปักหมุดลงใหม่ครับ นะฮะแล้วก็ บทเพลงนี้เราก็จะทำการเผยแพร่ให้พวกเราได้รับทราบต่อไปนะครับเพิ่งเสร็จใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย ก็ดาวน์โหลดกันไปฟังนะครับเป็นทูแชร์นะฮะย่ำรุ่งมิถุนายน โดยคุณประแสงกับคุณอ้อมก็ร้องได้ไพเราะมากครับนะฮะ เอาละครับท่านทั้งหลายครับการดำเนินรายการตื่นเถิดชาวไทยในวันนี้ก็จะนำเสนอในหัวข้อ วิธีการต่อสู้ในแนวปิด และเส้นทางยาเสพติดของลุงสมชายนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่หัวข้อก็ขอ พูดถึงทหารหน่อยเถอะครับท่านทั้งหลายครับ วันนี้มันมีข่าวออกมานะฮะ ก็คือเรื่องที่เกิดมา ในวันนี้เองครับแต่ว่ามันเขานับตั้งแต่เที่ยงคืนของเมื่อคืน คือทหารระดับนายพลนะครับดันไปไถตังที่แม่ค้าในตลาดพัดพงระดับพลตรีครับ นะฮะ พลตรีคือพลตรีเจนณรงค์เดชวันนะครับ โอ้พวกนี้นี่มัน คือเขาเรียกว่าโจรในเครื่องแบบครับ ไปไถเงินไปกันโชคทรัพย์นะฮะ ผลปรากฏว่าแม่ค้าเขาร้องเรียนกันจนกระทั่งถูกจับได้ครับ แต่ผลปรากฏว่าไม่เป็นข่าวครับ ปิดข่าวกันเงียบคสช.ที่พวกตัวเองนี่ทำเหี้ยทำระยำไว้ปิดข่าวกันให้แซ่บ นะฮะพี่น้องเราก็ช่วยกันเผยแพร่นะครับผมไปเจอข่าวนี้ใน Facebook นะฮะ พวกเราเจอกันก็ช่วยกันแชร์กันไปนะครับ นี่แหละครับความหน้าด้านของทหารไทยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ผมและก็พี่น้องประชาชนเราหลายคนได้รับรู้รับทราบกันมาตลอด คนพวกนี้คือโจรในเครื่องแบบ ทหารมี เดียวครับตบทรัพย์กันโชคทรัพย์ ค้าหวยเถื่อนคุมซ่องคุมอาบอบนวด นะฮะ แล้ววันนี้ได้ใจมันครับเห็นทหารเป็นใหญ่ไม่มีประชาธิปไตย นี่ระดับนายพลเลยนะครับไอ้เจนณรงค์เดชวันนะฮะ ก็ แม่ค้าในตลาดพัดพงเขาร้องเรียนไปยังนายทหารพระธรรมนูญก็ นำตัวไปสอบสวนแล้วการนำตัวไปสอบสวนก็สอบสวนเฉพาะพวกมันนะครับ แล้วคอยดูเดี๋ยวก็พ้นผิดนะฮะ เดี๋ยวก็พ้นผิดครับ ก็เป็นทหารของไอ้ผบม.1,300 รอ รักษาพระองค์ด้วยนะครับผบม.1,300 รอรอรักษาพระองค์นี่ฮะทหารในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ นี่คือความระยำอีกเรื่อง หนึ่งนะฮะที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆภายในวันนี้พวกเราก็ช่วยกระจายข่าวกันให้ทั่วแล้วยิ่งระดับประเทศชาติใหญ่โตมโหฬารซึ่งไอ้สมัยเมื่อไม่กี่วันมานี้เนี่ยครับไอ้เลบิ๊กตู่เนี่ยมันพยายามที่จะ ออกมาพูดกับสื่อสารมวลชนไม่ให้เปิด ไม่ให้ประชาชนพูดเรื่องไอ้ที่มันทุจริตกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีคน โจมตีเรื่องไอ้ไม้กันผีนะฮะ ที่ว่ามัน ที่มันใช้ไม่ได้ผลรวมทั้งล่าสุดเนี่ยครับไอ้บิ๊กตู่แอบอนุมัติไปแล้วนะครับ เขาเรียกว่าอนุมัติจำหน่าย อันนี้มันเป็นภาษาราชการจำหน่ายเรือเหาะตรวจการครับ โดยความจริงก็คืออนุมัติให้เลิกใช้ไปแล้วครับ ทั้งราคาขายราคาที่ซื้อมา350ล้านบวกกับราคา ซ่อมอีก70ล้านก็เป็นทั้งหมด450ล้าน ผลปรากฏว่าไอ้เรือเหาะที่พวกทหารโกงกินกันมานั้นนี่นะครับซื้อมาแล้วไม่สามารถใช้งานจริงได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว แล้วบริษัทในหน้าที่ขายให้กับทหารชั่วๆพวกนี้ก็ปิดกิจการหนีไปแล้ว เรือเหาะลำนี้นะครับขอย้ำว่า ไม่เคยใช้งานจริงแม้แต่ครั้งเดียวคือมันเคยถูกใช้งาน2ครั้งแต่ไม่ใช่ใช้งานจริงครับครั้งแรกขึ้นเพื่อทดลอง แต่ครั้งที่2ขึ้นเพื่อเอามาโชว์แต่ขึ้นได้พักแป๊บเดียวก็ตก นี่แหละครับความ ชั่วร้ายของกองทัพบกโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปกครองประเทศและการมีอำนาจของโจรในเครื่องแบบ นะฮะ เลวทรามต่ำช้ากันจริงๆครับ แล้วตอนนี้เป็นไงล่ะ สมัยก่อน ฝ่ายประชาธิปไตยเป็นรัฐบาลก็พยายามแก้ไขปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจ นะฮะสมัยก่อน ในเรื่องของไอ้ยางราคากิโลละ80 บาทมันก็ออกมาปิดถนนมาทำเป็นชะอวดโมเดลขึ้นมาออกมาประท้วงกันวุ่นวายแล้วทุกวันนี้เป็นไงครับยางกิโลลดลงเหลือกิโลละ50 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วเป็นไงพวกใต้ถุนทั้งหลายอ่ะนะฮะ ที่เคยออกมาประท้วงอ่ะเป็นไงล่ะ ถ้าทำตอนนี้ทำไมไม่ออกกลัวทหารจูหดกันหรือยังไง นะครับยางเหลือกิโลลำละ50 บาทครับทำไมไม่ปิดถนนประท้วง แล้วยิ่งตอนนี้นะครับสินค้าทางการเกษตรก็ดิ่งเหวแล้วครับ ท่านทั้งหลายมีเรื่องเหลือเชื่ออยู่เรื่องหนึ่งเกิดขึ้นแล้วครับคือสตอตอนนี้เหลือฝักละ1 บาทเท่านั้นนะครับสตอที่เป็นอาหารหลักที่ชื่นชอบของคนทางใต้ ตกราคาตกเหลือฝักละ1 บาท มังคุดเหลือกิโลกรัมละ11 บาท ส่วนเงาะเหลือกิโลกรัมละ13 บาท นี่ยังไม่นับชาวนานะครับ นะฮะสินค้าทางการเกษตรล่วงเหวดิ่งเหวลงอย่างนี้เนี่ย นะฮะ แล้วเป็นไงล่ะนี่คือความสามารถในการบริหารงานของทหารในพระบรมราชูปถัมภ์ แล้วทำไมพวกสมองหมาปัญญาควายกปปส.ทั้งหลายไม่ประท้วงล่ะ นะ นู่นไปลากคอไอ้เหี้ยเทพดูนะครับไอ้เหี้ยเทพผมไม่เรียกมันเป็นพระหรอก แล้วคนที่บวชให้มันเนี่ยอุปชาเนี่ยน่าเรียกมาตบกะโหลกนะครับ ผิดนะฮะพระอุปชาที่บวชให้ก็ผิด เพราะว่าตามหลักพุทธศาสนาคนที่มีคดีความโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สุเทพเนี่ย มีคดีความถึงผู้ต้องหากบฏนะครับ แต่มันเสือกบวชให้เฉยเลยเพราะงั้นหน้าตบกระบาลทั้งไอ้สุเทพและตบกระบาลทั้งไอ้พระอัปรีไอ้อุปชาที่บวชให้ มันทำลายพุทธศาสนานะครับ ตอนบวชเนี่ยมันจะมีที่เขาถามขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่นพระอุปชาจะถามว่าคุณเป็นใครมาจากไหนคุณเป็นมนุษย์หรือเปล่าอะไรเนี่ยที่เขาแล้วก็ให้เราตอบว่าที่ถามว่าอะไรโสซิโสซิอะไรนั่นนะครับ แล้วฝ่ายนาคที่บวชก็จะตอบว่า พันเตหรืออามาพันเต ไม่ใช่ เดี๋ยวตอบว่าผมก็ชักลืมแล้วเหมือนกันนะฮะ ผลปรากฏว่า ในข้อหนึ่งที่เขาจะต้องถามคือคุณมีคดีหรือเปล่ามีคดีในทางโลกหรือเปล่า แล้วตัวอุปชาก็รู้ดีอยู่นะครับ รู้ดีอยู่ ว่าสุเทพผู้ต้องหากบฏแต่เสือกบวชให้เฉยเลย <laughs> ศาสนาเสื่อมหมดแล้วครับในยุคกษัตริย์เดรัจฉานภูมิพลนะฮะ แล้วก็ สำหรับวันนี้เนี่ยเอา